กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ มาเข้าป่ากันนะคะ มาดูความสวยความงามของประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะจังหวัดเลลิสตัดนะคะ เราก็มาดูนะคะว่าเออมันสวยงามแค่ไหนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เข้าป่าแล้วก็ออกจากป่านะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มาดูนะคะเดี๋ยวสุกายจะ ขึ้นจักรยานนะคะ แล้วก็จะถีบไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะไม่ได้กลับบ้านนะคะ นะคะ พี่น้องจ๋าสวยงามมากเลยนะคะนี่ให้ดูนะคะ ความงามนะคะ สวยที่สุดในโลกเลยในความรู้สึกของสุกายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันชุ่มชุ่มชื่นอะชุ่มชื่นนะคะ ชื่นใจอะ สุกายจะเข้าตรงนี้ด้วยนะคะ เข้าป่าตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ๊บเข้าก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีทางออกมากันนะจ๊ะ นะคะ พี่น้องจ๋านะคะอื้อโอ้ยขอโทษนะคะ อาจจะวูบวาบไปนิดนึงนะคะ จริงมันต้องนิ่งนะคะ การถ่ายภาพนะคะ สวยงามนะคะ พี่น้องจ๋านี่ พอมาดูมันจะมีกวางเลยนะคะ เข้าไปไม่เป็นไรนะจ๊ะ นะคะ พี่น้อง เข้าไปในนี้นะจ๊ะ อึ๊บพึบนะคะ นะคะ พอเราถือเองเราจะรู้ว่ามันไปทางไหนแต่จักรยานมันจะสั่นมากเลย นะคะ นะคะ พี่น้อง เราเข้ามากันแล้วนะคะ เข้าป่าได้ฟังเสียงนกเสียงกาไปด้วยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋านะคะ กายก็มาคนเดียวค่ะ พี่น้องมาคนเดียว ตายคนเดียวนะคะ ไม่ใช่เลือดสุพรรณนะคะ ไปด้วยกันไม่ใช่นะคะ ไปคนเดียวนะคะ ไปคนเดียวมาคนเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ พี่น้องจ๋า ชีวิตก็คือชีวิตนะคะ ที่มัน อ่ะในสุกายก็มาเล่าอาจจะเป็นคลิปที่สามคลิปที่สี่แล้วใช่ไหม นะคะ ก็เอ่อสุกายก็ นะคะ มี อ๋อตอนนั้นเล่าถึงตอนไหนเนาะเมื่อคลิปที่แล้วสุกายจำไม่ได้ นะคะ กลับไปกลับมานั่นแหละเนาะ ตอนนั้นอายุประมาณ สี่ห้าขวบนะคะ กายก็ นะคะ ก็ เอ่อ นะคะ สี่ห้าขวบนะคะสุกายก็ เอ่อ แม่นะคะสุกายตอนเล่าถึงว่า เรามีลูกใช่ไหมลูกลูกเราก็หัวโหนกเราก็เราก็หัวโหนกแม่ก็คลอดยากใช่ไหม พอคลอดยากนะคะ พอเรามีลูกเราก็คลอดยากเหมือนกันนะคะคลอดยากเหมือนกัน แล้วก็ ทำให้ความเจ็บปวดที่แม่เจ็บเราก็เจ็บเหมือนแม่ เจ็บปางตายเลย ไม่ใช่เจ็บแค่นิดหน่อยนะเจ็บปางตายเลยพี่น้อง เจ็บเหมือนเอาชีวิตไม่รอดอ่ะ แต่มันก็รอดตายมานะคะ คือกายรอดตายมาหลายรอบแล้วนะคะ กายบอกทุกท่านเลยว่า เมื่อเราไม่ถึงคราวตาย เราก็ยังไม่ตายหรอกพี่น้อง เมื่อถึงคราวตายน่ะ ไม้ทิ่มฟันแทงเหงือกยังเสือกตายเลย พี่น้องไม่จำ ไม่จำเป็นหรอกค่ะที่ ที่เราคิดว่าเฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวสุกายจะไปทางไหน เดี๋ยว กายจะออกทางไหน ถ้าออกทางนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ หรือจะเข้าไปทางนี้ก่อนนะคะ ลองดูสักวนสักรอบก่อน นะคะมันก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะจ๊ะ ลองขับไปเล่นๆก่อนนะจ๊ะ ทางไหนจะกลับบ้านนะ นี่เข้าป่ามา จะกลับไม่ถูกอีกแล้วนะจ๊ะ นี่แต่มันถึงบ้านคนแล้วล่ะไม่เป็นไร จะ <laughs> ไม่หลงแล้วนะจ๊ะ นะคะ พี่น้องสุกายก็เจ็บปวดมากเลยนะคะ ตอนคลอดลูกคนแรก นะคะ แล้วพอลูกคนที่สอง แล้วก็ไม่ได้กินยาคุม ก็มีติดกันเลยนะคะ สองปีติดกัน แล้วทีเนี้ยสุกายก็กินยาคุมไม่ได้ เวียนหัว ทำงานไม่ได้ ก็ให้สามี เหมือนว่าถ้ามีอะไรกันก็ให้เขา ป้องกันด้วยตัวเอง ใส่ถุงยางอะไรอย่างแบบนี้นะคะ ก็ผู้ชายมันก็ไม่ชอบหรอกใส่ถุงยางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จึงทำให้ชีวิตครอบครัวลำบาก อยู่ด้วยกันลำบาก เหมือนว่าเขาก็อยากจะมีความสุข ของเขาเนาะ แต่เราทำให้ไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็จึงทำให้เขาน่ะ ไม่มีความสุข เขาก็ไปหาผู้หญิงคนใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ย มันทำให้ชีวิตครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะเราอะทำอะไรไม่ได้ นะคะ ทำอะไรไม่ได้เลย เรื่องการหลับนอน เพราะเราทำงานนะพี่น้องสุกายทำงานจริงๆนะคะ ไม่เคยมีวันไหนไม่ทำงาน ทำงานทุกวัน แล้วก็ทำ เรียกอะไรทำ คือทำตลอดน่ะ ทำตลอดนะคะ นะ รอบหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เข้าป่าไปแล้ว ออกมาแล้วนะคะ รอบหนึ่ง กี่นาทีแล้วนะจ๊ะ พี่น้องดูก่อนนะคะ สี่นาทีนะคะ ขับสักสิบนาทีนะ เล่นสักสิบทีละสิบนาทีนะคะ นะคะ นี่แหละค่ะ ทำให้ชีวิตครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จ คือการที่จะมีครอบครัวหนึ่ง คุณจะต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไร มี เขาเรียกอะไร มันต้องครบอะ มีครอบครัวก็ต้อง มีเพศสัมพันธ์ มีนู่นนี่นั่นให้ครบอะ แต่เราไม่ครบไง เราขาดไง เราทำแต่งาน เรามีชีวิตเราคือมีแต่งาน เราไม่เคยที่จะ มีครอบครัวที่แบบ เหมือนอยู่กันมีความสุขอะ ไม่ใช่เราคือเป็น เหมือนเราเป็นหัวหน้าครอบครัวน่ะ เราต้องหาเงิน เราต้องอะไรทุกอย่างอย่างเงี้ย มันจึงทำให้ชีวิตเราอะ มัน เขาเรียกอะไรอะ มันมีแต่ เป็นหัวหน้าครอบครัวน่ะ มันจะต้องหาเงินน่ะ เนาะ นะคะ นี่ก็ให้เห็นนะคะ เห็นไหมต่อไปก็จะ เนี่ย มันจะเป็นเหมือน ข้างทางก็จะเป็น เอ่อ สองข้างทางก็จะเป็น ป่าไม้นะจ๊ะ อันนี้เราก็ จะออกกันแล้วนะคะ เพราะจะกลับบ้านละ นะคะ ก็จะขับไปให้ได้ทีนึง ทีละสิบนาที สิบนาทีนะ จะเอาไว้ลง น้อง เอาไว้ลงเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวก่อน ไม่มีเวลาทำหรอกค่ะ ใจเย็น ก็อยากทำมากเลยแต่ไม่มีเวลานะจ๊ะ นะคะ ก็ มาเข้าป่า กัน แล้วก็ออกจากป่าไปนะคะ นะคะ นะคะ พี่น้อง ก็ขับไปขับมา อากาศมันดีก็เหมือนกับว่าวันนี้ในทะเลอากาศดีใช่ไหม ก็ออกกำลังกายไปนะจ๊ะพี่น้อง ออกกำลังกายไปด้วยนะจ๊ะ ชมวิวไปด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมฝนจะตกแล้วเมฆมาอีกแล้วนะจ๊ะ มันดีไม่ได้ทั้งวันหรอกค่ะพี่น้อง นะคะ ดูรถหน่อยนึงนะจ๊ะ นะคะ มันก็ ไปกันเลยนะคะพี่น้อง ขับกลับบ้านนะคะตอนนี้นะคะ ไปไหนไม่ได้แล้วนะคะหมดเวลา หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนดเลยนะคะ นะคะ แล้วก็อืม ครอบครัวมันไม่ประสบความสำเร็จหรอกสุกายนะเพราะสุกายทำแต่งานไม่ว่าจะอยู่ ที่ไหนอยู่กับใครก็คือทำงานอย่างเดียวมันไม่ได้มีเวลาไปจีโจ้ กับสามีหรอกค่ะแต่ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยถามว่ามีเวลากับสามีไหม มีเวลาให้เต็มเลยนะคะกับสามีคนเนี้ย นะคะบางครั้งเราก็ทะเลาะกันเพราะว่า ภาษาไม่ได้พี่น้องภาษา ไม่ได้นะคะคุยภาษาไม่รู้เรื่องนั่นเองนะจ๊ะ นะคะอยากจะคุยให้รู้เรื่องก็คุยไม่ได้เพราะว่าบางทีนะ บางทีวันนี้เราเหมือนเราเรียนรู้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาใช้ภาษาใหม่กับเราอีกแล้ว ศัพท์ใหม่ที่เราไม่เคยได้ยินนะเราก็จะอะไรนะเพราะเธอไม่ฟังฉันเลยเวลาฉันพูด เอ้าเราก็บอกว่าฉันฟังแต่ฉันไม่ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่า เอ่อเธอพูดเอ่อเขาเรียกอะไร เธอพูดคำใหม่ๆอ่ะฉันไม่เคยได้ยินเขาพูดอย่างนี้ใช่ไหม ฉันไม่เคยได้ยินฉันถึงได้ไม่ตอบ ฉันก็พูดไม่ได้อืมเขาพูดกับเขาแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ เขาแล้วบอกเอาแล้วเธอทำไมไม่อธิบายให้ฉันฟังบอกฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันเวลานั้นอะไรเงี้ยฉันนึกไม่ออกก็พูดกับเขาไปใช่ไหมจ๊ะ นึกไม่ออกจริงๆอะไรอย่างงี้นะคะ เอ้ยยา <laughs> Ja oké dankjewel เอ้ย fijne dag นะคะ นะคะนี่สวยมากเลยวันนี้ท้องฟ้านะจ๊ะ นะคะพี่น้อง ท้องฟ้าสวยมากนะคะ สวยจริงๆวันนี้นะคะก็ พามาชมนะคะพามาเดินนะคะ อืมนะคะ โอ้ยบางทีมันก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าเราก็ต้องสู้เนาะ สู้ไปนะคะชีวิตของคนเรานะคะ เราอย่าคิดว่าเฮ้ยเราเหนื่อยเราลำบากคนที่เขาเหนื่อยเขาลำบากกว่าเรามีเยอะ สุกายเคยแล้วแม้แต่ข้าวก็ไม่มีจะกินเนาะเนาะ นั่นแหละค่ะสุกายก็เล่านะคะเล่าว่า บางทีชีวิตน่ะ มันเหมือนว่าเราบอกว่าเฮ้ย เอ่อเวรกรรมไม่มีจริงแต่ Sukkaay ว่ามันตอบแทนกันชาตินี้แหละเนาะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เหมือนเราทำกับพ่อแม่ไม่ได้ทำหรอกเหมือนเราคลอดยากเราออกลูกมาเราก็ยากเหมือนที่พ่อแม่เหมือนที่แม่เราคลอดเรายากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะมันเป็นธรรมชาติน่ะ แล้วมันก็ เขาเรียกอะไรเราจะบอกว่าฉันไม่ได้ทำคือเราไม่ได้ทำหรอกแต่ว่า ก็ให้รู้ไงว่าเออเราคลอดยากยังไงแม่ก็คลอดยากเรายังไงเราก็คลอดยากลูกยากเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจ๊ะพี่น้องขานะคะ Sukkaay ก็ กราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมมารับฟังและมาให้กำลังใจ Sukkaay นะจ๊ะ พี่น้องจ๋าขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยนะจ๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุสาธุค่ะ